ท่านที่สนใจอยากลองทำงาน ดี ไอ วาย แต่ยังไม่มีแนวทางว่าจะทำงาน ดี ไอ วาย ด้านไหน ทำให้ไม่รู้ว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้เราขอแนะนำเราเตอร์อเนกประสงค์ IMAX ตัวนี้เป็นได้ทั้งเครื่องเซาะร่อง เครื่องขัด เครื่องตัดในตัวเดียว ใช้งานได้อเนกประสงค์ ให้ท่านหมดปัญหา หมดเรื่องกังวลของท่านไปได้เลย เหมาะมากกับมือใหม่ที่เริ่มทำงานฝีมือ หรือช่างที่ชำนาญแล้วก็ใช้ได้เช่นกัน มาพร้อมขนาดที่พอดีมือและสามารถปรับด้ามจับได้ กำลังไฟ สี่ร้อย วัตต์ แรงบิด หมื่น ถึง สามหมื่น รอบต่อนาที แรงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปรับความเร็วได้ ช่วยให้ท่านทำงานได้อย่างมีคุณภาพ ไม่ต้องกลัวแรงดีดหรือแรงกระชาก ทำงานได้หลากหลายประเภท และยังมีหัวดูดฝุ่นอีกด้วย มีชุดดอกให้ถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ด ดอก หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ